สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Gossip Social ค่ะ
รายการที่เราจะจับประเด็นร้อนๆในโลกโซเชียล
เพื่ออัปเดตข้อมูลที่ in trend นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆค่ะ
พร้อมมุมมองใหม่ๆที่มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเทปแรกที่เรามาพบกัน ก่อนอื่นพี่ขออนุญาตแนะนำตัวพวกเรากันก่อนนะคะ พี่ใหญ่ของบ้านนะคะ พี่ชิชาค่ะ ชัชราพรประชาบาลค่ะ
ค่ะอรุค่ะอรุสาสันสนพงษ์ปรีชาค่ะ
ค่ะ อันจี้นะคะ สุวิชาค่ะ
ค่ะเราทั้งสามคนนะคะจะมาแนะนำข้อมูลในโซเชียลที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะพร้อมทั้งมุมมองในแง่มุมต่างๆด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรื่องแรกที่เราอยากจะมาขอซิปกันวันนี้นะคะ คุณน้อง เป็นเรื่องที่ดังมากในกระแสโซเชียลค่ะ
เรื่องอะไรอะคะ
เป็นเรื่องของคุณคนนี้นะคะ รู้ไหมคะ ใครคะ
เรื่องอะไรอะ
อืม เรื่องอะไรอ่ะ
จำท่าไม่ได้เหรอคะ ท่าใครคะ
เออถ้าคุณคุณนะถ้าถ้าจำได้แต่เขามีเรื่องอะไรอ่ะพี่จำ
ก็คุณเจนนี่ไงคะคุณน้อง
เออ
วันก่อนนะคะ พี่เพิ่งอ่านข่าวในเว็บไซต์กระปุกอะค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มั้งคะ เห็นว่าชีออกข่าวว่าหย่ากับสามีแล้วนะคะเป็นทางการชัดเจน
อ๋อ
มีการโชว์ทะเบียนหย่าชัดเจน แล้วตอนนี้ก็เดินทางไปพักผ่อนอยู่ที่อเมริกาค่ะ
อืม
อืมแต่พี่อะก็สงสัยเพราะปกติพี่ก็ไม่ค่อยได้ตามเรื่องดาราเท่าไหร่นะ เรื่องเนี้ยค่ะ มันมีประเด็นอะไรอะคะ มันถึงทำให้มันเป็น Talk of the Town ได้ขนาดนี้คุณน้อง
อืมจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะมันแบบว่าโดนจับตามองตั้งแต่ก่อนเขาแต่งงานละอ่าจนปัจจุบันจนหลังแต่งงานก็ยังมีการจับตามองเขาตลอดเวลามันเลยเป็นกระแสในโซเชียลเราไง
เล่าสิ
ทำไมต้องจับตาคะ เพราะเขาเป็นนางเอก
ก็เนี่ยนะไปอ่านมาในพันทิปเขาบอกว่าช่วงแรกๆเลยอะมีแต่กระแสยีคนก็บอกว่าไปแย่งสามีชาวบ้าน
อ้าว ก็ตอนนั้นมันมีข่าวนี่คะว่าเขาก็ไม่ได้จด เขาไม่ได้จดทะเบียนนี่คะ
อืม
ก็นั่นแหละมันเป็นมันเป็นประเด็นขึ้นมาคนเขาก็ยีกันแล้วพอจดทะเบียนเสร็จใช่ไหมก็มาออกสื่อ
อืม
แล้วก็มีประโยคเด็ดออกมา
อือฮึ
บอกว่าเจนนี่เนี่ยเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ถ้านอนหลับด้วยเนี่ยก็จะแบบมีความสุขที่สุดอย่างเงี
อ
อื้
ยื
มคุณน้องคะ
ม
แหม ถ้ามีผู้ชายสักคนหนึ่งมาพูดต่อหน้าสื่อนะคะ
อืม
ประโยคอย่างเงี้ยใส่เรานะคะ เป็นใครใครก็หลงรัก เป็นใครใครก็ฟินนะคะ ว่าไหมคะ
อืมใช
ก็จ่ริงก็
อืม
อ่าแต่มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
จริง
ที่คุณพี่สงสัยคุณน้อง ไอ้ประเด็นภาพหลุดอะค่ะ มันมาจากไหนกันนะคะ
จริงๆนะคะ เรื่องนี้จะต้องบอกว่ามันเริ่มมาจาก ไอ จี ของคนชื่อปุยนุ่นอ่าปุยนุ่นเนี่ยเขาจะมีภาพหลุดออกมาเรื่อยๆนะคะ จนข่าวข่าวเนี่ยมันจะติดตามกระแสมาตลอด
อือหือ
จนกระทั่งเจนนี่เนี่ยเขาปิด ไอ จี แล้วเขา
อืม
อืม
ก็เปิด ไอ จี ใหม่ แล้วก็มีวลีเด็ดใน
อืม
ไอ จี ว่า begins again นะคะอ่าแล้วก็มีข่าวหลุดไม่ว่าจะเป็นสาวหน้าคล้ายรูปร่างหน้าคล้ายเจนนี่ออกมาโดนทำร้ายร่างกายนะ
อืม อืม
อือหือ
คะ หรือว่ารูปอิริยาบถต่างๆที่หลุดออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเคสประเด็นด้วยนะ เคสมือถือเป็นประเด็นด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
เรื่องรูปหลุดเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ย เขาห้ามส่งต่อห้ามแชร์กันนะ
อ้าว
อ้าว
อ่าไม่รู้ละสิ
ไม่รู
เรื่องรูปหลุดนะคะปกติแล้วเนี่ยได้มาจากเว็บสำนักข่าวอิส
้
อือหือ
ลานะเขาบอกว่าการแชร์ต่อเผยแพร่ภาพดาราสาวถูกสามีทำร้ายร่างกายเข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผิดกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว
อืม
จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับ หกหมื่นบาท
โอ
โอ้ ไม่รู้แล้วเนี่ย
้
ปรับไม่เกินไม่เกินหก
ตายแล้ว
อุ๊ยต้องขอบคุณน้องอรุมากนะคะเนี่ยอุตส่าห์นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาบอกกับเรา
หมื่นบาท ใช่ไหม อย่ามา ไปแชร์กัน
ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยเหมือนกันนะคะต่อไปนี้เวลาได้ข่าวอะไรมา
อืม
หรือจะแชร์ข่าวของใครก็ให้พึงระวังกฎหมายข้อนี้เอาไว้ด้วยนะคะ
ใช
อืม่แต่ว่านอกจากรูปหลุดแล้วเนี่ยยังจะมีลายหลุดอีกรู้เปล่า
อะไรอ่ะอะไรอะไรอีกอ่ะ
อ่าไลน์กรุ๊ปค่ะของเซเลบทั้งหลายแล้วก็ของดาราพระเอกทั้งหลายด้วยนะคะเขาก็เมาส์กันในไลน์แล้วก็มีไลน์หลุดออกมาเป็นข่าวข่าวดังมากสุดท้ายแล้วเนี่ยบรรดาหนุ่มๆที่เมาส์อยู่ในไลน์กรุ๊ปเนี่ยก็ออกทยอยมาขอโทษบ้างอะไรบ้างออกสื่อ
หรอ หนุ่มๆด้วยเหรอหนุ่มๆมาว่ะ
ผู้ชายเนี่ยนะคะเขาเมาส์กันน
ไม่น่าเชื่อ
โ
ะ
นะคะผู้ชายยังช่าง
ห
อืม
เมาที่ออฟฟิศคุณพี่นะคะ ที่เห็นเมาอะค่ะอุ้ยขอออกนามเลยนะคะมีแต่ผู้หญิงอะค่ะที่ส่วนใหญ่เมาส์กันเพราะมันก็จะมีเมาส์ประเด็นในเรื่องว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นผู้หญิงในครอบครัวแล้วเราถูกสามีเราทำร้ายประมาณเนี้ยนะคะว่ามันควรจะยอมไหมหรือควรจะทำยังไง
อืม
ก็
อืมถ้าลาย
อืม
เป็นประเด็นเนี้ย
หลุดอย่างเงี้ยมันก็แสดงเห็นว่าผู้ชายเขาก็เมาส์เรากันอยู่นะพี่ก็ต้องระวังนะคะทำอะไรอ่ะนะ
เอ่อว่าแต่ว่าคุณน้องสองคนมีแอบส่งไลน์ที่เราเมาเมากันไปบ้างหรือเปล่าคะ
อืมก็จริง
ไม่มีค่ะหนูระวังตัวอยู่นะไม่มีไม่มีไม่มีหลุดีนะ
ไม่มี เราไม่ม
ต่อไปนี้คุณพี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ถูก
ใช
เพราะ
ต้อง
ท่านผู้ชมด้วยนะคะโลกโซเชียลเนี่ยนะคะมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะคะของบางอย่าง
่
ข้อมูลบางอย่างที่เราจะแชร์ออกไปนะคะเราก็ควรจะใช้วิจารณญาณ พิจารณาให้ดีๆนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งนั้นที่เราคิดว่าเราคุยกันในหมู่เพื่อนฝูงบางครั้งมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายท่านได้นะคะ
อืมอ่า
อืมเป็นข้อคิดดีๆมากเนาะอืม
ดีมากค่ะเรื่องซิปของพี่ชิชาจบแล้วใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาต่อที่เรื่องของอันดีกว่านะคะเรื่องที่กำลังดังเป็นกระแสละครนะคะอยู่ใน Facebook ขณะนี้ค่ะ
เรื่องอะไรอะคะคุณน้องอัญชี
อ่าเรื่องคู่จิ้นนะคะรอยในละครรอยรักหักเหลี่ยมตะวันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้รู้
อ่ะ
ณเดชน์กับยาย่าแน่ๆ
อ่ะ
อ่ะไม่ถูกอ่ะ
อ้าว
ไม่ถูกนะ
ทำไมอ่ะ
มีคู่ใหม่ไม่รู้ละส
อะไรอ่ะ
ิเป็นณเดชน์กับมาริโอค่ะ
คุณน้องณเดชน์กับมาริโอ
ฮะ พี่ไม่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะคุณน้อง
ใน อ่ะ
คำว่าคู่จิ้นเนี่ยปกติพี่ก็ได้ยินแต่ข่าวว่าเขาใช้กับผู้ชายผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะและไอ้จิ้นจิ้นนี่มันอะไรคะมัน
อืม
origin virgin หรือมันอะไรจิ้นนะคะ
โห ไปอยู่ไหนมา
<laughs> ตายละอายค่ะ
โอเคจิ้นมาจากคำว่า imagine
อ๋อฮะ
แปลว่าจินตนาการ
อ่ะ
ส่วนมากเนี่ยเขาก็เอามาใช้กับคู่ดาราที่แบบว่าเขาเหมือนพยายามจะดันให้คู่กัน
อ๋อ
ใช่ไหมจับคู่กันถ่ายแบบด้วยกันเยอะๆมีโฆษณาด้วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็จับมาเป็นคู่จิ้นพวกผู้ชมเนี่ยก็จะจิ้นกันว่าเอ้ยคู่เนี้ยเขารักกันแน่เลยเป็นแฟนกันแน่เลยอะไรแบบนี้
อืม อื ม
อืม
อ้าวแต่เมื่อกี้น้องอัญชีเขาบอกว่าเป็นณเดชน์กับมาริโออะ
อืม
ใช่
ค่ะ
มันมีในกระแสนะคะโซเชียลของ
ยังไงยังไง
Facebook อ่า
เรามาซิปมาเลยค่ะซิปมาเลยค่ะอันนี้ไม่ถนัด
ติดมาใช่ไหมเขาจะชอบแบบว่านอกจากเขาเป็นพระเอกคู่กันในเรื่องแล้วเนี่ยเขาในบทบาทในเรื่องเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็ต้องมีความสนิทสนมมากเป็นพิเศษ
อ่าฮะ อือหือ
มันจะมีรูปคู่เขาอยู่ตลอดเวลาเลยหลังกอง
แล้วมันยังไงมันยังไงกัน
มันดูฟินน่ะเขาถ่ายคู่กันน่ะเขาแอคกอดกันบ้างแอคนั่นแอคเนี่ยแอคต่างๆของเขาว่ามันฟิน
เขาทำยังไงกัน อ๋อ
คุณ
ฟินกว่าฟินกว่า
นะ
น้อง
ฟินกว่าอยู่ผู้หญิงเยอะ
อยู่กับผู้หญิงใช่ป่ะ
คุณน้องเราเป็นผู้หญิงเราก็ถ่ายคู่กันปะคะ
ก็คู่อ่ะแต่แบบตอน่นี้กระแสนะมันมาแรงอ่ะเอาไว้ว่างๆพี่ลองไปดู
ก็คู
Facebook เขานะคะ
ก็ได้อะค่ะก็โดยปกติอะ
อืม
ใช่
ค่ะที่ออฟฟิศคุณพี่อะค่ะป้าป้าก็จะคุยกันแต่เรื่องทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะกลับถึงบ้านกันละครละครก็เลยไม่ค่อยได้ติดตามกันเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
โหยไม่ได้นะตก
คุณน้อง
อ่า
เทรนด์มาก
อืม
เดี๋ยวบอกตัวละครในเรื่องนี้นิดนึงนะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากนวนิยายนะคะหนังสือของคุณนารานะคะประกอบไปด้วยสามเล่มหรือว่าสามภาคนะคะแล้วก็ที่ถ่ายทำออกมาแล้วเนี่ยมีสองภาคด้วยกันนักแสดงนำเนี่ยคู่แรกจะเป็นมาริโอมาเรอร์นะคะกับแต้วณฐพรนะคะ
อืม อื ม
อืม
ในเล่มที่สองเนี่ยจะเป็นณเดชน์คุกิมิยะนะคะกับยายาอุรัสยาค่ะอืมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าภาคสามเนี่ยเขาจะทำหรือเปล่าเพราะว่า
อืม เฮ้ยแต่ว่าวันก่อนนะเขาไปดูกระทู้เกี่ยวกับละครเรื่องนี้เลยอ่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่าถ่ายทำไม่สมจริง
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมใช่ป่ะ
ก็โอเคนะอืม
ฉากอาบน้ำ
อุ้ย
อ่ะ
ฉากอาบน้ำ
ปกติปกติคนญี่ปุ่นอาบน้ำทำยังไง
คุณน้องคะเดี๋ยวนะคะ
ออนเซ็นเหรอออนเซ็นปะออนเซ็นปะ
อ่ะถูกต้อง
คุณน้องคะถ่ายถ่ายฉากอาบน้ำเหรอคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะอ่ะคุณพี่พลาดใช่ไหม
ตอนไหน คุณพี่ต้องไป rerun ค่ะ rerun ที่ไหนอะคะคุณน้อง
พลาดใช่ไหม ควรควรไปดูรีรันในช่องของช่องสามเลยค่ะมีรีรันให้ดู
ย้อนหลังดูอ่า
ผ่าน YouTube ดูได้ใช่
อืม
ผ่าน YouTube ดูได้ค่ะ
ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะฉากอาบน้ำเป็นยังไงคะคุณน้องฉากอาบน้ำ
อ่ะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวก่อนฉากอาบน้ำคนญี่ปุ่นปกติต้องทำยังไงคนญี่ปุ่นปกติอาบน้ำ
เขาก็ ถ้าพี่เห็นในทีวีถ้าเอาเป็นว่าถ้าเราพูดถึงไปญี่ปุ่นเราก็จะนึกถึงการอาบน้ำในออนเซ็นใช่ไหมคะ
อืม ถ
อืมู
ก ถูกต้อง
แล้ว
เขาก็ต้องถอดเสื้อผ้าหมด
เขาก็ต้องถอดเสื้อผ้าหมดถูกไหม
อืม
แล้ว
แต่ว่าในทีวีมีฉากอาบน้ำแล้วเขาก็เหมือนคุยกันอยู่ในทีวีแบบนั่งคุยกันอยู่ในห้องน้ำเหมือน
อ๋อคุณพี่เข้าใจแล้วค่ะ
สนทนากันอยู่เงี้ย สาวพันทิพย์ออกมาบอกว่ามันไม่มันไม่สมจริง
โอ้ต
อ๋
ทำไม
า
อย่างเงี้ย
ก็ ถ้าถ่ายสมจริงจะออกอากาศได้เหรอคะคุณน้อง
<laughs> นะคะก็
อาจจะต้องขึ้นยี่สิบบวกบวกไหมคะ
คนคนละก็แฟนๆเขาก็จิ้นกันไปอย่าง
เออ
เออแต่ก็ดีนะคะ
เงี้ย
ยังไงชิชาขอฝากผู้จัดละครด้วยแล้วกันนะคะ บางฉากเนี่ยทำแบบสมจริงก็ได้ค่ะฉากอาบน้ำชิชาดูได้ค่ะเกินยี่สิบค่ะ
โอ้ พี่ชิชารู้สึกจะติดเลทไปนิดนึงนะคะ
ตลอดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือสองคนนี้นี่มาเรื่องดาราเมาส์มอยตลอดเนาะ
แม้เมื่อกี้คุณน้องก็รู้นะเรื่องดาราเนี่ย
ก็นิดนึงนิดนึงอ่ะมาเรื่องมีสาระกันดีกว่า
อืม
อ๋อคุณน้องอยากเสนอสาระให้คุณพี่บ้างคุณพี่จะได้สมอ่งไม่ฝ่อ
อ่ะ ใช ก็ตอนนี้อ่ะเรื่องที่ฮิตอยู่ใน Facebook อ่ะที่เห็นเด้งอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเรื่องอะไร
อืม
ก็เยอะนะคุณน้อง
มันมีหลายเรื่องอ่ะพี่เอาวิชาการ
เอาเรื่องโรค
เรื่อง
น่ะเหรอ
ระบาดก่อนโรคระบาด
อ๋อโอเค
อ๋อ
อ่ะ
โรคระบาด
อีโบลา
อ้าวไม่ใช่ชื่อวงอีโบลาเหรอ
มัน
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ววงอีโบลาไม่ใช่
คุณน้องแต่เดี๋ยว
อ๋อเหรอ
เออ
นะคะคุณพี่อะได้ยินข่าวแว่วๆว่าเหมือนอีโบลาเนี่ยมันระบาดอยู่ที่ทวีปแอฟริกาประเทศในทวีปแอฟริกาแล้วมันจะมาเราจะต้องมาระวังอะไรอะคะ
ช้าไปละ ช้าไปละตอนนี้เนี่ยนะมันขึ้นเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
อะ
ก็คือมีคนที่เป็นโรคเนี้ยค่ะขึ้นเครื่องบินออกมา
อือ
โอ้
ตอนแรกเขาก็กักกันเอาไว้ใน
หือ
อ่าค่ะอืม
แอฟริกาใช่ไหมแต่ บังเอิญว่ามีหลุดออกมาขึ้นเครื่องมาเพราะฉะนั้นทำให้
อุ้ย หอบมาด้วย
เขาเริ่มประกาศแล้วว่าเนี่ยให้ระวังนะเพราะมีคนขึ้นเครื่องหลุดออกมาด้วย
ตายแล้วแล้วเราต้องระวังยังไงอะ
อ๋อ อ๋อ
คือโรคนี้เนี่ยนะอย่างแรกเลยเนี่ยมันติดมันติดโดยที่แพร่เชื้อจากคนสู่คนใช่ปะ
อืมค่ะ
ติดจากสารคัดหลั่งตัวผู้ป่วยก็คือการสัมผัสแล้วก็มีน้ำมูกน้ำลาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
สารคัดหลั่งรวมถึงน้ำมูกน้ำลาย
มันก็ติดแล้ว น้ำลาย
อืม
เลือด
อ่ะด้วย
นั่นแต่ตัวกันยังไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ ใช่ไหมคะ
เหงื่อไง
เอาเหงื่อเออใช่เหงื่อนี่เนาะเออเออ
ใช่ไหม เออแล้วเป็นแล้วนะโอกาสเสียชีวิตสูงถึงแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอ
คุณมัน้ไม่มีวัคซีนรักษาเหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะก็คือถ้าถ้าใครเป็นเนี่ยเขารักษาตามอาการ
แล้วเราทำยังไงอืม อุ้ย
แต่โอกาสเสียชีวิตแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าโดนเนี่ย คิดว่าไม่รอด
คุณน้องคะ
อืม
คุณน้องไหนๆคุณน้องก็มีความรู้เรื่องนี้เยอะแล้วคุณน้องลองบอกพี่หน่อยสิคะว่าไอ้ลักษณะเด่นของโรคเนี้ยค่ะมันเป็นอาการเด่นหรือว่าประวัติเด่นๆถ้าใครพูดถึงว่าอีกหน่อยพี่ไปคุยไปซิบกับใครเนี่ยพอเขาบอกว่าอีโบลาพี่ก็จะได้มีความรู้ติดตัวที่จะไปซิบกับเขาได้คุณน้อง
อาการอาการมันใช่ไหมที่ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือที่มันน่ากลัวเนี่ย
พอมีบอกได้
อืม
เพราะว่าอาการเนี่ยนะ มันออกมาไม่ชัดเจนคือแต่ละคนก็เป็นต่างกัน
อืม อืม
อ่าฮะ
อืมเหมือนเป็นไข้น้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้
แล้ว
เอา
แล้วเสร็จแล้ว
อืม
งั้นแสดงว่าต้องระวังคนที่เป็นหวัดใช่ปะ
ก็บอกไม่ได้ ถูกคือถ้าเห็นใครมีอาการป่วยในที่สาธารณะเนี่ยเราก็อยู่ห่างๆเขาไว้
ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ที่เขารณรงค์กันใช่ไหมคะว่าเราเวลาเราไม่สบายเป็นหวัดไอหรือจามให้เราใส่มาสก์ไว้ถูก
อืม อ่ามาส
ถูก
ไหมคะ
กันอ่
ถูก
อ๋อ
า
ค่ะ
โอเคแต่ว่า พี่จำได้ว่าคุ้นๆนะคะว่าโรคเนี้ยเหมือนระบาดมานานแล้ว หรือว่ามันเป็นโรคเก่าแล้วมันกลับมาระบาดใหม่ไหมคะคุณน้อง
อืม
จริงๆมันระบาดนานแล้วค่ะตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเก้า
โหยังไม่เกิดเลยนะคะนั่นอ่ะ
โอ้โหย
ใช่ถูกต้องยังไม่เกิดใครยังไม่เกิดพี่เกิดยังคะ
ยังไม่เกิดเลย เออไม่เกิดไม่เกิด
อย่าถามค่ะเรื่องนี้ เอาเอาต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะคุณน้องเดี๋ยวรู้อายุกันค่ะ
อ่าแล้วก็คือเนื่องจากเชื้ออีโบลาเนี่ยมีห้าสายพันธุ์
ค่ะ
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็ตั้งตั้งชื่อตามที่ที่มันกำเนิดอะนะเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกแต่รู้ว่ามันก็ มันก็ร้ายแรงแล้วก็
อืม
จุดที่ติดเชื้อต่างๆเนี่ยมีมากกว่าหกสิบจุดละ
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราเราทุกคนเนี่ยจะมองว่า เรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช
ใช
เพราะอย่างตอน่แรกเหมือนอย่างที่คุณพี่คิดว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ทางแอฟริกา
่ ต่างประเทศ
อืม
พี่ก็ยังคิดว่าเอ้ยก็ฉัน
อืม
มันไกลอย่างงี้
ไม่ได้ไปไหนนี่ฉันจะต้องไประวังอะไรแต่กลายเป็นว่ามันกลับมาหาเราแล้ว
ไม่ได้ละ อืม
ฉะนั้นท่านผู้ชมทุกท่านนะคะชิชาว่าเราทุกคนก็ควรจะตื่นตัวกับ โรคระบาดที่กำลังมาแล้วก็รู้จักหาข้อมูลเพื่อการป้องกันตัวเรานะคะและก็คนที่รักของเราในครอบครัวด้วยค่ะ
อ่าสำหรับเรื่องราวดีๆนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวกลับพบกับช่วงต่อไปค่ะ
ค่ะช่วง weekly sales ค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับช่วง Weekly Sale นะคะ
ช่วงนี้นะคะเราจะมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกันให้ทราบในสัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะเพื่อที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆค่ะ
ค่ะเดือนนี้นะคะเป็นเดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมเราก็จะคิดถึงวันแม่กันใช่ไหมคะคุณน้องๆมีโปรโมชั่นอะไรเกี่ยวกับที่คุณพี่จะพาคุณแม่ไปใช้บริการได้แนะนำบ้างไหมคะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มที่อารุก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่อารุหามานะคะเป็นโปรโมชั่นเพื่อสุขภาพของคุณแม่
ค่ะ ค่ะ โอ
อ่า
้
นะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นจากโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะจัดโปรโมชั่นต้อนรับวันแม่ Mom I Love You สองพันสิบสี่ นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเลย
อืมฮึ
อืมนะคะสำหรับโปรแกรมที่จัดเนี่ยก็จะมีตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและหาเชื้อไวรัส เอช พี วี เริ่มต้นที่ สองพันสี่ร้อย บาทแพ็กเกจวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทแล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพก่อนแต่งงาน
อืม
อืมอ้าวอ๋อเตรียมตัวเป็นคุณแม่
อ่ะ อ๋อใช่
แพงไหมคะโปรแกรม้นี้คุณน้อง
โอ เริ่มต้นที่ สามพัน บาทค่ะอันนี้เหมาะกับ
อ๋อ
พี่ชิชาไหม
อืมมากมาก
เอ
อืม
อ่ะเหมาะกับพี่ชิชา
อ
พี่ว่าก็เหมาะกับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่เตรียมตัวจะแต่งงาน
มากอ่ะ
อ่า
นะคะ
อืมแล้วนอกจากนี้นะโปรแกรมนี้นะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือนคุณ
เอ
ตายแล
น้อง
้ ว
อ
รายรายละเอียดนะคะพี่ไปหาได้ที่ไหนว่ามีบัตรไหนใช้ลดได้บ้างล่ะคะ
ก็เดี๋ยวรบกวนไปดูที่เว็บไซต์นะคะเว็บไซต์เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะเว็บไซต์ที่ไหน
เว็บไซต์ของโรงพยาบาลสมิติเว
อ่า ของโรงพยาบาลสมิติเว ชใช
ชอ๋อคันที่ล่ะคะมี
่
อ่าของฮันนะคะจะมีโปรโมชั่นนะคะที่สยามพารากอนนะคะ
เรื่องอะไรมา
Watch Expo นะคะสองพันสิบสี่นะคะเป็นงานแสดงนวัตกรรมนาฬิการะดับโลกนะคะ นาฬิกาชั้นนำระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์จำนวน สามหมื่น เรือนนะคะ มีลดสูงสุดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษสำหรับสมาชิกบัตร M Card นะคะ และบัตร Platinum M Card นะคะ รับส่วนลดเพื่อเพิ่มไปอีก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อีกทั้งโปรแกรมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนค่ะพี่
ชอบมาก
ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
ศูนย์
อื
อีกแล
เปอร์เซ็นต์สิบเดือ้น
ว
มนะและยังมีเนี่ยพร้อมรับ
อืม
cashback นะคะ แล้วก็ on top เนี่ยจากบัตรเครดิตเนี่ยชั้นนำสูงสุดถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ถึงวันไหนเนี่ยถึงวัน
โอ้โ
อืม
ไหน
ห
งานนี้นะคะมีตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาค่ะ
โอเค
แต่นาฬิกานี้ดูท่าทางจะราคาสูงไปหน่อย
โอ้ยระดับพี่ชิชาน่าจะเอื้อมถึงนะคะ
ไหมไหมคะคุณน้อง
อ่าแล้วพี่ชิชาล่ะคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
พี่ก็มีโปรโมชั่นเบาๆของ Power Buy อะค่ะมาฝากนะคะ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดของโปรโมชั่นนี้กันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นงานโปรโมชั่น Power Buy Grand Sale นะคะ จะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ ลดสูงสุดถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยซื้อสินค้าในงานตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป คุณสามารถนำใบเสร็จมารับคูปองเงินสด ห้าร้อย บาท และวันแม่ซื้อสินค้าเงินสด ห้าพัน บาทขึ้นไป คุณจะได้รับ gift voucher หนึ่งพัน บาท
โอ้แม่กำลังอยากได้ของพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวพาแม่ไปดีกว่า
ค่ะคุณน้องค่ะ หยุดก่อนค่ะ มันยังมีโปรแกรมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
โอ้โหผ่อนอีกแล้วนะศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้โหอีกแล้วเออ
ค่ะ
อ่ะ
งานนี้นะคะ จะเริ่ม เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะเนี่ย จนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะใครกำลังอยากเปลี่ยนทีวีดิจิตอล
อืม
ก็ลองไปหาดูกันแล้วกันนะคะ
โอเค
อืม
ได้ค่ะ
อ่านอกจากโปรโมชั่นแล้วนะคะเนี่ยก็ถึงวันแม่ละอามไปอ่านเจอบทความดีๆนะคะ แนะนำดีๆจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะคะ แนะนำเรื่องการซื้อของขวัญให้คุณแม่ตามธาตุเกิด
อืม โอ
ตามธาตุเหรอ
อืม้อืม
แล้วเรา
ไม่ใช่ราศีใช่ไหมธาตุ
โนโนตามธาตุเกิดนะ
เรา
โอเค
คะคราวนี้
จะรู้ได้ยังไงอะคะว่าคุณแม่เราอยู่ธาตุไหนยังไงคุณน้อง
อ่างั้นเดี๋ยวก่อนเริ่มได้เนี่ย เดี๋ยวอันจะมีตารางให้ดูนะคะในรายการ แล้วก็สิ่งที่ควรรู้อันแรกเลยเนี่ย เราต้องรู้ว่าคุณแม่เราเนี่ยเกิดในธาตุอะไรก่อน
อืม
นะคะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ชิชาคิดว่าคุณแม่ของพี่ชิชานะคะ น่าจะเกิดธาตุดินค่ะ
อ่
อ่าธาตุ
ธาตุดินเป็น
า
ดิน
ยังไงคะคุณน้องต้องซื้ออะไร
อ่าจากข้อมูลนะคะคุณแม่ที่เกิดธาตุดินนะคะ เป็นคนมีอุปนิสัยหนักแน่น มองโลกในแง่ดี อ่า เป็นจริงเป็นนักวางแผนนะคะ แต่ออกจากหัวโบราณไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆง่ายๆ ของขวัญโดนใจนะคะ คือเข้าไปกอดและบอกว่ารัก พาแม่ไปช้อปปิ้ง ซื้อของที่ชอบ พาไปทำบุญที่วัดหรือโรงพยาบาล หรือว่าพาไปเที่ยวน้ำตกทะเลอะไรแบบนี้ค่ะพี่อ่า
อ่าแล้วถ้าคุณแม่ธาตุน้ำอะคะแม่พี่ธาตุน้ำ
อ่ะพี่ธาตุน้ำใช่ไหมอ่า มาต่อที่คุณแม่ที่เกิดธาตุน้ำนะคะ
อืม
จะเป็นคนมีอารมณ์อ่อนไหวที่สุด ชอบวิเคราะห์สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทำให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดี
อ
เชื่อในเรื่องโชคชะตาและพรหมลิขิต
ืม
ชอบเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้าง ชอบปกป้องผู้อื่น ของขวัญโดนใจ
อืม
อาจจะมอบของขวัญโดยร่วมกับคุณพ่อพาคุณแม่ไปเที่ยวในสถานที่ที่คุณแม่ชอบ หรือว่าประทับใจในอดีตอ่า
โอ้ตรงนะเนี่ย
อืม
ชอบมากพาเที่ยว
มอบบัตรอวยพร อ่า หรือว่ากลอนที่ลูกๆเขียนเนี่ยให้คุณแม่
อืม
หรือว่า
โอ้ยอันนี้ซึ้งอ่ะเขียนกร
มีหนังสือซีดีโนนิยายเนี่ยที่คุณแม่ชอบเนี่ยก็ให้ก็ได้นะ
อื มโอ
อืม
อืมแล้วคุณแม่ธาตุอื่นล่ะคะคุณน้องยังเหลือเอ๊ะมีธาตุอะไรอีก
เค
อ่ายังมีอีกสองธาตุ
ธาตุ
อืม
ค่ะไปต่อที่คุณแม่ธาตุลมนะคะคุณแม่ธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดอ่านอย่างมีหลักเกณฑ์และยึดถือความถูกต้องของเหตุผลชอบคบค้าสมาคมกับคนทุกเพศทุกวัยชอบถกปัญหากับเพื่อนผู้รู้ใจหรือว่าแบบอ่าเพื่อนเมื่อที่ว่าแบบพวกเราที่ซิปกันเนี่ยเขาชอบมา
อ๋อ
อืม
นั่งคุยกันประมาณเนี้ย
อ๋อเป็นคุณแม่ที่ทันสมัย
อืม
อันนี้เติงแต่ว่าของขวัญโดนใจนะคะของคุณแม่ธาตุลมลูกๆอาจจะมอบของขวัญด้วยการจัดปาร์ตี้ให้แม่และเพื่อนๆในกลุ่มได้มา
อืม
จัดปาร์ตี้เลยเหรอโอ้โหแม่อินเทรนด์สุดๆอ่ะ
พบปะสังสรรค์กันอ๋อมีปาร์ตี้ให้คุณแม่ อืมหรือว่านี่
สุด
in trend กว่าพาแม่ไปชมคอนเสิร์ตค่ะพาแม่ไปชมคอนเสิร์ตนะคะ
ๆอ๋อ เอ้ยนี่เราทำนะเราทำ
อ่า อ่าอ่า
อืม
สุดท้ายค่ะคุณแม่ที่เกิดธาตุไฟนะคะเป็นคนสดใสชอบทำในสิ่งที่ทำให้สบายอกสบายใจแต่คนรอบข้างเนี่ยแต่กับคนรอบข้างเนี่ยขาดความอดทนมีความกระตือร้นสูงชอบทำตัวเป็นผู้นำโกรธง่ายเจ้าอารมณ์แต่ไม่เก็บมาคิดอาฆาตใครมองโลกในแง่ดีของขวัญโดนใจสำหรับคุณแม่ธาตุไฟนะคะลูกๆอาจจะซื้อเสื้อผ้าหรือของใช้ที่มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนใครให้คุณแม่เป็นของขวัญนะคะพาไปเที่ยวที่แปลกๆใหม่ๆเช่นพาไปล่องแก่งปีนเขาอะไรอย่างนี้
อืม
โอ
เออ
คุณแม่ธาตุ้ไฟนี่วัยรุ่นมาก
ดูเป็นคุณแม่ที่ชอบอะไรแบบ
เนาะ
Adventure ใช
มาก
adventure นะคะ
่นะคะ
ต้องกระดูกกระเดี่ยวต้องดีนะคะเนี่ย
อ่าใช่นิดนึง
อืม
ค่ะ
อ่ะขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวไปพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ช่วง In Trend ค่ะ ค่ะกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะช่วงนี้มีชื่อว่า In Trend ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจในอาทิตย์นี้ให้กับท่านผู้ชมฟังนะคะเดี๋ยวจะพาไปแนะนำร้านอาหารที่น่าสนใจพาแม่ไปทานข้าวกัน
งั้นเดี๋ยวขอเริ่มที่อันเลยละกันนะคะชื่อร้านหลากรสค่ะร้านนี้นะคะเมนูเด็ดก็คือข้าวแช่ค่ะข้าวแช่ตำรับชาววังแท้ๆนะคะตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่นะคะใครๆก็มาทานร้านนี้เป็นสูตรของวังละโวนะคะลองพาคุณแม่ไปทานกันนะคะจะไม่ผิดหวังตั้งอยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าเองนะคะ
อืม ไม่ไกลเนาะสุขุมวิทสี่สิบเก้า
อืมไม่ไกล
ค่ะมาถึงร้านของที่พี่ชิชาอยากจะแนะนำบ้างนะคะร้านนี้นะคะชื่อร้านว่าพัทธาไทรคูซีนค่ะร้านตั้งอยู่ในซอยทองหล่อสิบเก้านะคะร้านนี้นะคะมีจุดเด่นอยู่ที่อาหารไทยค่ะซึ่งเป็นอาหารไทยแท้นะคะเมนูเด็ดของเขาเลยก็จะเป็นยำตะไคร้ปลาท่องโกกรอบค่ะซึ่งเขาเนี่ยนะคะจะนำปลาท่องโกทอดราดน้ำยำนะคะน้ำยำเนี่ยเขาก็จะทำมาจากน้ำพริกเผาแล้วก็
อืม
อืม
ผสมด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรนะคะบางทีเนี่ยอาจจะถูกใจคุณแม่ๆนะคะร้านนี้ก็หาไม่ยากนะคะอยู่ในซอยทองหล่อห้าสิบห้าค่ะ
อื
อืม
แยกแยกทองหล่อที่สิบเก้านะคะ
ม อืมอ่ะงั้นมาที่ร้านที่อารุหามาบ้างเนาะ
ค่ะเรื่องของ ค่ะ
อ่า
ร้านที่อารุจะแนะนำนะคะคือร้านนาราไทยควีซีนค่ะอยู่ที่โรงแรมเอราวัณนะคะ ซึ่งเมนูแนะนำอันนี้เนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูและเนื้อที่ครบเครื่อง คือมีทั้งเนื้อชิ้นใหญ่ๆสไลด์บางๆ
อื
อือ
ก๋วย
ม
ลูกชิ้นลูกโต
หือ
โอ้โ
โอ้โห
ๆอย่างนี้
ห
บรรยายจะเห็นภาพเลยค่ะ
แล้วก็ซดน้ำได้น้ำรสแซ่บ
อือหือ
ไง ใช่ไหมแล้วก็ยังยังไม่พอนะของข้าวเสร็จแล้วเรามีของหวาน
ครบเครื่อง มีอีก อือหือ
ของหวานร้านนี้ที่น่าสนใจนะก็จะเป็นไอศครีมกะทิ
อื
อื
เนาะ
ม
ม
แล้วก็ทางร้านเนี่ยให้เลือกเครื่องคือไอศครีมไอศครีมกะทิปกติเราก็กินใส่เครื่องเนาะ
อ่าค่ะ
เขาก็ให้เลือกเครื่องได้ไม่อั้นเลย
ให้เลือกได้ด้วยไม่
ไม่อั้นนะคะ
อ่า
อั้นด้วย
ตักไปเลยอยากอยากตักเท่าไหร่ตักไป
โอ้
อ
เลย
โ
นะ
ื
ห
ม
ก็อีกทีหนึ่งนะคะร้านนี้จะอยู่ที่ชั้นใต้ดินของโรงแรมเอราวัณนะคะ
อ่ามาทางอันบ้างนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าจะหาบรรยากาศใหม่ๆของร้านนะคะแนะนำเป็นร้านต้นเครื่องค่ะร้านเป็นร้านอาหารชาววังนะคะทำการบรรยากาศสวนในบ้านโดยทางร้านเนี่ยเน้นเมนูอาหารไทยอ่าอาหารอาหารโบราณหาทานยากเช่นมาห่อนะคะของกินเล่นแบบโบราณที่นำเอาหมูสับผัดกับเครื่องปั้นเป็นลูกกลมๆวางบนชิ้นสับปะรดนะคะก็ถ้าอยากชวนคุณแม่ไปทานอาหารสูตรโบราณน่ะก็ลองดูร้านนี้ได้นะคะร้านต้นเครื่องเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่อสิบสามค่ะ
อืม อ๋อ
ทองหล่ออีกแล้ว
เดี๋ยว
ทองหล่อ
มีร้านเด็ดๆหลายร้านเนาะ
ทองหล่ออีกละ อ่
แต่
ทองหล่
า
ว่าไม่ต้องทานกันวันเดียวหมดก็ได้มั้งคะ
อ
ทยอยทยอยไปทานก็ได้อ่า
หรือหรือยังไงไปวันเดียวเลยทองหล่อละแวก
ค่ะ
ใช่
นั้น
เอ๊ะ
ไม่ได้
ทั้งวันละค่ะถ้าอย่างนั้นต้องทั้งวันตั้งแต่มื้อเช้านะคะ
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
แล้วก็สำหรับคุณแม่ที่รักสุขภาพแล้วก็ไม่ทานผงชูรสเลยนะคะพี่ชิชาอยากจะขอแนะนำร้านนี้นะคะร้านโอรสค่ะร้านโอรสนะคะจะเป็นร้านอาหารที่ไม่ใส่ผงชูรสลงในอาหารนะคะจะเน้นเมนูอาหารที่มีส่วนผสมของผักกับสมุนไพรไทยเป็นหลักนะคะเช่นเมนูของเขาที่เด็ดก็จะเป็นยำใบบัวบกก๋วยเตี๋ยวคำหวานแล้วก็ดับความเผ็ดร้อนของอาหารด้วยน้ำสมุนไพรไทยเช่นน้ำดอกอัญชันผสมมะนาวสีม่วงสดใสนะคะซึ่งน้ำดอกอัญชันเนี่ยนะคะจะมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างเลยค่ะ
อืม อ
แล้วก็สถานที่ของร้านโอรสเนี่ยนะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนราชสีมา
ืม
สี่แยกร่วมฤดีนะคะตรงเขตดุสิตอะ
อืม
อืมก็แยกร่วม
ค่ะ
อ๋อ
ฤดี
อ่
ก็หาไม่
นั่นเอง
า
อ่าก็ไม่
ยากนะคะ
อ่า
ยากอ่ะทีนี้กลับมาที่อารุนะคะร้านที่อารุจะแนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะต้องเป็นคุณแม่ที่ชอบทานรสจัด
อืม
อ่าชอบเผ็ดเผ็ด
อ่า
ชื่อครัวสารสจัดไงแค่ชื่อก็
อืม
ก็จัดละ
จัดละ
จัด
เผ็ด
อืม
จ้านนะคะ
ละนะ
อืม
ทีนี้ร้านครัวสารสจัดนะคะเป็นร้านอาหารไทยที่เปิดมาประมาณยี่สิบปีแล้วนะคะซึ่งบรรยากาศในร้านเนี่ยก็จะดูอบอุ่นท่ามกลางวัตถุโบราณที่ประดับประดาทั่วร้าน ให้บรรยากาศแบบไทยๆเมนูเด็ดคือฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำแต่มีเมนูชื่อแปลกๆด้วยนะ
อ่ะเมนูอะไรคะ
อ่ะหอยแครงดิสโก้
โอ้
ไงล่ะ
อ่า ยังไงหอยแครงมันจะทำไม
ชื่อดูอินเทรนด์มากเลยนะหอยแครงดิสโก้
มันจะดิสโก้ให้เราดูเหรอหรือยังไง
ประมาณนั้นคือเมนูนี้คือหอยแครงลวกสุกสั่งได้ตามสั่งสั่งได้ตามสั่งเลยอยากสุกแค่ไหนสั่งไป
อ๋อ
อ๋อตั้งชื่อ
แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ไงดีไหมทีนี้ พอกินหอยแครงเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปเต้นดิสโก้อยู่ในปากให้มันสมกับชื่อเมนูนิดนึง
ขนาดนั้น อ่า ขนาดนั้นกันเลย
อย่างนี้
มันจะดูเหมือนกุ้งเต้นไหมคะคุณน้อง
อ่า
คิดว่าคล้ายๆค่ะคุณพี่ ก็เลยเป็นชื่อหอยแครงดิสโก้
โอเคค่ะ
นะคะก็ถ้าคุณแม่ชอบรสจัดก็ไปทานกันนะคะสำหรับร้านนี้ก็จะอยู่ที่วิภาวดีรังสิตนะคะเข้าซอย สี่สิบสี่ ไปประมาณ สี่ร้อย เมตร
อืม
ก็ไม่ไม่ยากเนาะมีชื่อซอยให้เรียบร้อย
ไม่ยากมากอ่า ร้านต่อไปกันดีกว่านะคะอ่าชื่อร้านอ่าปาล์มคูซีนนะคะเป็นบรรยากาศคล้ายอ่ามนุษย์สปานะคะบรรยากาศของร้านเนี่ยจะเป็นลื่นลมมีกลิ่นหอมของน้ำมันระเหยโชยมาให้ผ่อนคลาย
อืม
มีเมนูแนะนำนะคะเช่นมีกะทิอ่าแต่เมนูนี้เนี่ยใครอยากทานเนี่ยต้องโทรสั่งล่วงหน้านะคะ
หมี่กะทิอืม
หมี่กะทิ
ทำไมอ่ะ
อ่าไม่ใช่ว่าไปปุ๊บได้ทานเลยปั๊บไม่นะใช่มันใช้เวลาทำนานก็เลย
มันทำยากใช่ไหม
อ๋
อ
ขอสั่งล่วงหน้าละกัน
ื ม
อค่ะ
หรือว่ามีอีกเมนูหนึ่งค่ะผ้ากุ้งมะเขือเผาอ่าจานนี้จะใช้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เนื้อหวาน
อันนี้ไม่ต้องสั่งก่อนใช่ป่ะสั่งธรรมดาโอเค
อันนี้ไม่ต้องค่ะอันนี้ไม่ต้องถึงร้านสั่งได้เลยนะคะ
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่คุณพี่ก็ท้องร้องแล้วค่ะเนี่ยอยากจะไปวันนี้เลยไปกันเลยไหมคะ
อ่า ใช่ไหมใช่ไหม เอ้ยใจเย็นค่ะพี่เดี๋ยวให้จัดรายการให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปกันนะร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ซอยทองหล่ออีกแล้วค่ะซอยทองหล่อสิบหกค่ะอ่า
โอเคค่ะ อ๋อทองหล่อนี่มีหลายร้านนะคะ
เดี๋ยวร้านนี้ list ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะพาแม่เราไป
อ่า list ไว้ list ไว้อ่
ได้
บ้าง
า
เป็นยังไงกันบ้างคะกับร้านอาหารที่เรานำมาแนะนำให้คุณผู้ชมพาคุณแม่ไปรับประทานกันเนื่องในโอกาสวันแม่นี้นะคะแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะที่พี่ชิยาอยากจะขอแนะนำค่ะก่อนที่จะพาคุณแม่ไปทานอาหารนะคะเราพาคุณแม่ไปทำบุญกันหน่อยดีไหมคะซึ่งการที่เราจะไปทำบุญนะคะเราก็ต้องมีการซื้อ
อืม
อุปกรณ์สังฆภัณฑ์หรือดอกไม้ไปถวายพระนะคะพี่ชิชามีมาแนะนำนะคะรูปแบบการจัดที่เก๋ไก๋เช่นนี้นะคะ
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้นี่ถ้าชำแหละออกมานะก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าพระท่านจะใช้ไม่ได้
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แน่นอนนะคะ
อืม
หรือดอกไม้นะคะดอกบัวอย่างนี้ก็อยู่ได้นานนะคะก็เหมาะกับการทำบุญนะคะ ค่ะ
อืม
อืมอ่าสำหรับรายการวันนี้นะคะเดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้เล่นร่วมสนุกกันนะคะติดตามรายละเอียดหรือว่าเงื่อนไขกติกานะคะได้ท้ายรายการนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็อารุขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะอย่าลืมไปกดไลค์ที่แฟนเพจของเรานะคะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนนะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ดอกไม้สวยๆในรายการจากร้านเจริญวงศ์ ทุกโอกาสสำคัญของคุณ นึกถึงร้านเจริญวงศ์สบู่ใสโรเม่ จุดเริ่มต้นของผิวสวย เสื้อผ้าพิธีกร จากร้านพาซิโอช็อปและพาซิโอออนเมน